สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เมื่อนี้ครับมาทางบ้านคำขุนลาด บ้านคำขุนลาดหมู่อะไรนี่ หมู่17ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ วิ่งจาก อำเภอบุณฑริกมาครับเลี้ยวซ้ายตรงบ้านห้วยข่าครับก็สิมาฮอดบ้านคำขุนลาดเลยครับ เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใดครับ อันนี้ป้ายทางเข้าหมู่บ้านเพิ่น เฮ็ดแบบงาม มองนี่ <laughs> มาต้อนรับแต่เช้าเลย มันเห่าครับตัวนี้ <laughs> โอ้ ต่อ ห้องต้อนรับแต่เช้าเลย โอ้นี่ผักพายตัวนี้แม่นบ่ ต้นผักพายนี่งามเนาะ
ผักพายนี่
ทางนี้ครับไปทางบ้านห้วยข่า ออกสามแยกห้วยข่าเลี้ยวซ้ายไปทางนาจะหลวยเลี้ยวขวาไปทางบุณฑริกครับ ส่วนทางนี้ไปบ้านคำขุนลาด บ้านคำขุนลาดสุดทางเลยบ้านคำบากครับพี่น้อง บ้านคำขุนลาดบ้านน้องแปน้องเม สร้างหอมพุ่นละครับ บ้านคำบา เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิงในหมู่บ้านพร้อมกันครับ มาหาซื้อแนวกินครับ ลูกชายหิวข้าว พากันไปทางไหนครับพ่อ หากระปู <laughs> กระปูหินเนาะ
สิมีจักสิจะได้ละบ่รู้กันเนาะ
ครับ
ไปลองไปเบิ่ง
มาหาเนี่ยมีหยังกินแน่นี่
หาเบิ่ง
ลูกชายหิวข้าว
ไก่
เอาขนมรองท้องกันบ่ลูก
ปลาเดือดก็มี
ไปทางน้องแม่คุณบ่ครับ
ครับ
อ๋อ <laughs> บ่หันผมก็ไปภูพระลานมาภูพระลานแอวกันฝนตกเปียกเบิดนี่กำลังแห้งนี่
โอ้ฝนตกบ่ทางนั้น
แม่นครับ ครับเพิ่นไป หาอยู่หากินแล้วครับพี่น้อง เบิ่งร้านนี่ขายหยังน้อนี่ ขออนุญาตครับแม่ ขายหยังครับ
ขายข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นซาวโอ้บ้านคำขุนลาดมีข้าวปุ้นซาวนำ
ค่ะขายข้าวปุ้นซาว
ใส่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่ครับ โอ้
อ๋อคนสิ เดี๋ยวได้ค่ะ
ข้าวปุ้นซาวมาขายรีวิวให้แม่เพิ่น
มาตอนบีบเนาะ
เนาะ บีบแล้วเบิดแล้วบ่ครับ บ่เป็นหยังเบิ่งจังซี่ก็ได้ ขายจานจักบาทครับ
เริ่มที่15 บาท20 บาทค่ะ
15 บาท
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเอาผมมาถ่ายรีวิว
ค่ะ
บ้านแม่ก็ขายกับแม่ก็ขาย15 บาทนี่ละ
ค่ะ
อันนี้ไงเนี่ยนี่บอกครับ10 บาท
20ค่ะ
วันนี้20 บาท ผักก็มีครับ ผักข่ายผักขา ถั่วฝักยาวถั่วงอก เบิ่งไงแล้วปรุงเนี่ยขออย่าได้เด้อ
เอาเลยครับ
นี่วิธีการปรุงข้าวปุ้น
ร้านไหนนะ
ผู้ใดอยู่ไกลคิดฮอดข้าวปุ้นเช้านี่เห็นคลิปนี้น้ำลายไหลเลยบัดนี้
ฝากได้เด้อค่ะแม่เปิ่นกับปูนเศร้าคำพุลาดค่ะ
แม่เปิ้นเนาะ
ค่ะแม่เปิ่นกับปูนสาวมีป่ายอยู่ค่ะด้านหน้า
โอเคครับ มาคำบุญลาก็แวะมาหาแม่เพิ่นเด้อครับ อันนี้มานั่งให้กำลังใจ
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ
ค่ะลูกค้าประจำเบิดเลยค่ะนี่
ครับ นี่ครับ แซ่บๆเลยเนี่ย
จวด
จวดๆเลย
จับจับ
ใส่น้ำตาลน้ำปลาครบเบิดทุกอย่าง บางแม่เรากินจนเบิดเหรอ
เสียบหลาย
โอ้โห
กินจะเบิดแล้ว
แซ่บแม่เนาะอาหารประจำของแม่เลยบ่ครับ กินคู่มือ
กินทุกมื้ออยากก็ไม่กิน
ครับ อ้าว อีหลามาได้ใส
มาเล่น
มาแต่เล่นเล่นสังเล่นผ้ากันเล่นหยังเปียกเบิดนั่น
เล่นซ่อนแอบ
ไปเล่นน้ำมาบ่นั่น
ไม่ได้เล่นน้ำเขาไม่ได้เล่นบ่ได้เล่นน้ำแค่
คือผ้ากันเปียกเบิดแล้วนั่น
มือ
โอ้ยหมื่น มานี่นาถามเนี่ย ชื่ออะไรกัน
หน่อยบ่อิงบ่แม่เอิญ
โอ้
ไอติมโต
หูจักหน้าอยู่บ่
บ่
บุญทะเลบัวขาวรู้จักไหมน่าจะไม่รู้จักเด็กๆน่าจะไม่ค่อยดูเฟซเนาะ ไม่ได้คุยเฟซยูทูบมาเล่นผ้ากันเล่นในวัดบ่ โอ้ ผ้าก็ไปเล่นน้ำ <laughs> เปียกเบิดนั่น ระวังมือเด้อระวังมือเด้อนั่นนั่นเห็นบ่มือนั่น
ยังทันได้เล่นอยู่
ท่านได้เล่นอยู่บลาครับ มีแต่ขี้ต้มขี้ไส้
มาขอเล่นไปแบทขอเล่นไปแบทลูกโตไปเลยโตไปเลย โตมา
เอาสิเล่นสไลเดอร์บ่นั่น ระวังมือนี่ล่ะ บ่ได้ดอกสิลงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเขาแจมเนี่ย
เอาน้องจะเล่นกับเพื่อนเหรอ
บอกเขาแจมเนี่ย
ระวัง
เขาเตะหน่อย
ระวังลื่นนะ มาเล่นกับเขาเฉยเนี่ย <laughs> พาลูกชายมานำ มาเล่นกับเขาเฉยเลย จะเตะแรงลูกอย่าเตะแรงค่อยๆเตะลูก
เอา
ระวังลื่นนะ ใช่แต่เบิ่งมืออีหลาเป็นหยังน่ะมีแต่ขี้ทรายเฮ็ดหยังละมานั่น
เล่นดินเหนียว
เล่นดินเหนียว <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศ
ไปปสี่
บ้านนอกเฮาครับพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์เด็กน้อยก็สิเล่นนำกันแบบนี้ ตอนนี้มาเล่นในวัด วัดบ้านคำขุนราษฎร์ ไปเล่นสไลเดอร์มาแล้วนี่มื่นเลยนี่เห็นบ่ น่าจะกลับแล้วบ๊ายบายกล้องหน่อยเลยบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คำขุนราษฎร์บ้านเฮา มีเรื่องเล่าเป็นนิทานเก่าแก่ ชื่อเดิมบ้านโนนหินแห่ ทางเข้าบ้านนั้นสั้นแท้แล ยามฝนหมื่นแท้ คนเที่ยวผ่านทาง
บ้านโนนหินแห่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอิ้นน้องแปลกน้อย ตั้งสูงกว่าตำบลนิดหน่อย ถนนเงียงคอยสัญจรไปมา รวมคนจาก10หลังคาเรือน ดูเหมือนบ้านหน่อยบนภูผา พ่อใหญ่บุญสิงห์จุมสิมมาคือพ่อปู่พ่อตาพามาตั้งถิ่นฐานพ.ศ. 2520 คือกลุ่มชนน้อยนิด ของบ้านน้องแปก บ้านใหญ่บ้านน้อยไม่แบ่งแยกตีก็รอจนเสียงแตกมาประชุมร่วมกันพ.ศ. 2544 ชื่อคำขุนราชมีผู้ใหญ่เพียงต้นพัน ผู้ใหญ่บ้านสัญจรดวงคำซอยกันสรรสร้างบ้านเป็นตาเบิ่งแยง
วันนี้ผู้ใหญ่อาคมเข้มแข็ง ชาวบ้านร่วมแรงฮักแพงสามัคคี ยกผู้ใหญ่บ้านหาจี อยู่ดีกินดีมีความสุขสม เจริญรอยตามหลวงตาบุญเสริฐรุ่งเรืองเลอเลิศวัดวานาชม
เป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบลหญิงชายทุกคนก็สุขใจไม่เบา
เอายาวยาวยาวเอามวนมวนมวนงานลาดงานหลวงงานบุญ เลาะบ้านชาวบ้านมักมวนผู้นำพามวนแล้วก็พากันชวน พัฒนาบ้านเฮา
คำขุนราชบ้านเฮามีผู้นำคอยเอาใจใส่ อบต.ผู้ช่วยผู้ใหญ่ พรสและอสม ชรบและอปพร
ฮับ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 มวนเด้อพี่น้องมวนเด้อ ซอยกันพัฒนาเอ้ายาวไปยาวไป
วันนี้ผู้ใหญ่อาคมเข้มแข็งชาวบ้านร่วมแรงหักแพงสามัคคี อยู่ผู้ใหญ่ บ้านหาจี อยู่ดีกินดีมีความสุขสมเจริญรอยตามหลวงตาบุญเสริฐรุ่งเรืองเลอเลิศวัดวานาชม เป็นหมู่บ้านหนึ่งในตำบล หญิงชายทุกคนละสุขใจไม่เบาเอายาวยาวยาวเอามวนมวนมวนงานลาดงานหลวงงานบุญเลาะบ้านชาวบ้านมักมวนผู้นำพามวนแล้วก็พากันชวน พัฒนาบ้านเฮา คำขุนราชบ้านเฮามีผู้นำคอยเอาใจใส่ อบต.ผู้ช่วยผู้ใหญ่ พรสและอสม ชรบและอปพร มาช่วยกันเนาะ พัฒนาบ้านเฮาพัฒนาบ้าน เฮา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาซอยกันพัฒนามามวนน้ำกันเอายาวไปยาวไป